เห็ดแก่ เห็ดแก่ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคือเก่าครับ พาหาอยู่หากินครับ วันนี้พากันมาเก็บเห็ดครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ ว่าสิได้เห็ดบ่ครับ วันนี้ก็พามาป่าใหม่เนาะครับเนาะ ก็ข้างหน้าบ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดบ่ เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งครับ ผมสิพาไปเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ตามผมมาครับ ฝนบ่ตกมา 4-5 มื้อแล้วครับพี่น้อง แต่กะดินซุ่มเห็ดก็ยังออกอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ เห็ดดินนะครับ บรรยากาศก็คือเก่าคือเก่านะครับ พามาเก็บเห็ด เห็ดนะครับ เห็ดดิน ดอกกำลังงามๆ หน่อยๆ นะครับ นี่นะครับ อีกสองดอกนะครับเนาะ จุ่ม เห็ดดินเนาะ พี่น้อง นะครับ เห็ดดินนะครับ แกงแซ่บนะครับเนาะ นี่ครับ กว่าครับ เห็ดปวกนะครับเนาะ ถือว่าเห็ดปวกนะครับเนาะ ก็ถือว่าดอกกำลังความงามเนาะครับเนาะ เห็ดปวกตาบ ครับพี่น้อง ย่างมาก็พ้อพอดีนะครับเนาะ เห็ดตะไคร้นะครับ ดอกกำลังใหญ่ๆ เลย ดอกจุ่มพอดีนะครับเนาะพี่น้อง เห็ด นี่ครับ เห็ดตะไคร้นะครับเนาะ เอาไปป่นนะครับ แซ่บๆ แล้วครับพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ ดอกกำลังจุ่มเลยครับ ดอกจุ่มกำลังใหญ่เลย หอมห่วย โอ้ นี่ครับ เห็ดตะไคร้นะครับพี่น้อง ตะไคร้บาน นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ตะไคร้ดอกใหญ่บ่ครับ อันนี้เอาไปเฮ็ดน้ำพริกนะครับ น้ำพริกเห็ดตะไคร้แซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบๆ นี้น่าจะมีหมู่เห็ดอีกนะครับเนาะ แบบนี้เนาะ งามครับ นี่นะครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงครับ ดอกกำลังงามๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดแดงอีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่ดู
นั่นไง นั่นน่ะ ลูก นั่นไง
นี่ดอกหนึ่งนะครับเนี่ย เห็ดแดงนะครับ ดอกกำลังงามงามเลย นี่ครับ
เขี่ยขาดไปแล้วตรงกองที่พิมเขี่ยเมื่อกี้
ครับ เห็ดแดงครับ นี่ก็อีกดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ ดอกเต็มตาเลยครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง เห็ดแดงนะครับเนาะ ดอกจูมนะเนี่ย อีกดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ เห็ดแดงเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
นะครับพี่น้องครับ เห็ดดอกกำลังงามงามเนาะครับเนาะ เห็ดแดงอย่างงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกนึงครับ เห็ด นี่ครับเนาะ เห็ดแดง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้กำลังจูมเลยครับ
นู่นอีกดอกหนึ่ง
อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้คือเขาโดนมดหยังกินนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เห็ดไข่ขาวนะครับเนาะ ดอกยังไงเลยครับ นี่นะครับ เห็ดเขาไข่ขาวเนาะครับเนาะ เอาเลยนะครับ เห็ดเขาไข่ขาวครับ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ครับพี่น้อง จูมครับ กำลังงามเลยครับ จูมเห็ดเขาไข่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดเขาไข่ครับ จูมกำลังงามเลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ดีเลยครับพี่น้อง เอาไปป่นแซ่บครับ ครับ พี่น้อง ครับ มาเบิ่งเห็ดเขาไข่นะครับเนาะ ดอกใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเห็ดเขาไข่ครับ ดอกใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ครับ ผมก็นี่แหละครับ นี่ผลงานมื้อนี้ครับ พี่น้อง นี่นะครับ กะมื้อนี้กะ